สวัสดียามเย็นครับผม เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้อยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ฮะ เป็น Toyota Vigo นะฮะ สำหรับคันนี้ เอฟ ซี เพชรบุรีฮะ เดินทางไกลแต่ได้ของดีฮะ ในชุดโปรโมชั่นที่เราเห็นประจำเลยนะครับ ชุดนี้เป็น Vigo ครีมขาวนะฮะ ดูได้เลยครับครีมขาวสวยๆแบบนี้ฮะ ประตูหน้านะครับ หกหก หกหก สี่สี่ สี่สี่ ฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสี warm white เหลืองทองตัวใหม่ฮะ ใช้ power สี่หกศูนย์ ตัวนี้ฮะ จากกาเทียนะฮะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูทั้งคู่เลยนะฮะ ซ้ายขวาปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band จาก Platinum X นะครับ สำรองไฟตัวเก่งจาก คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ ไฟอิ่มๆ นิ่งๆ กันไปนะฮะ กาเทียอีกหนึ่งตัวฮะ สี่หกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับแผงหลังนะฮะ หกหก หกหก สี่สี่ สี่สี่ สีเหลืองทองฮะ สวยจริงฮะ สวยจัดเลยครับชุดนี้ ส่วน power ตัวเก่งอีกหนึ่งตัวฮะ กาเทีย สองพันห้าจุดหนึ่ง นะฮะ ทำหน้าที่ขับซับ สิบ นิ้วนะฮะ โครงสีนะฮะ หนึ่งห้าหก แม่เหล็กสองก้อนนะครับ งามๆกันไปอีกหนึ่งชุดฮะ งานหุ้มหนังเป็นสีครีมขาวนะครับ ไฟในตู้เป็น อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้นะครับ ไฟกระบะแอมรวมถึงไฟโลโก้และไฟ ลำโพงนะครับ ทั้งแผงหลังและแผงประตูนะฮะ จัดให้เป็นสีเหลืองทองนะครับ หรือ warm white ทองนั่นเองตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้ จะเข้มกว่า warm white ปกตินะฮะ ชุดนี้เป็นชุดแรกที่ใส่เลยนะครับ สำหรับใครที่มีความสนใจชุดโปรโมชั่นดีๆนะฮะ รีบจัดรีบจองกันเลยนะฮะ ใกล้จะปีใหม่แล้วเดี๋ยวทำไม่ทันนะครับ ตอนนี้มียอดจองเข้ามาอยู่ที่ แปด ชุดนะฮะกำลังขึ้นงานอยู่ฮะ เดี๋ยวดูไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะฮะ มีงานติดตั้งใหม่ทุกวันฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะ ทุกคลิปทุกคลิปจริงๆฮะ ขอบคุณจริงๆฮะ คันนี้ติดตั้งพรุ่งนี้แล้วนะครับ เอฟ ซี เพชรบุรีเดินทางแล้วนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ เก้าโมงครึ่งฮะ เดี๋ยวรอติดตั้งลงรถนะครับ สำหรับรีวิวก่อนติดตั้งวันนี้นะลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ